ห้าศูนย์เก้าศูนย์ การ์ดจอระดับ Content Creator และคนรวย ก็ได้ปล่อยออกมาแล้ว ห้าศูนย์แปดศูนย์ การ์ดจอระดับ High End Gaming ของจริงก็ได้ปล่อยออกมาแล้วครับ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti หรือว่า หนึ่งสี่สี่ศูนย์ พี Beast ก็ถูกปล่อยออกมาแล้วฮะ เหลือแค่การ์ดจอสุดท้ายของเรานั่นคือ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ครับ และวันนี้เป็นวันที่ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ได้ปล่อยออกมาพอดี แล้วผมจะพาไปดูสำหรับ หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือว่า Full เอช ดี Beast ครับท่านผู้ชม มันจะแรงเท่า สี่ศูนย์เก้าศูนย์ จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปชมกันฮะ กับผมชัตเตอร์เล่นเกม มาอย่างแรกเลยครับผม เราจะพูดอะไรอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากสเปคของตัวนี้ครับ ให้ core มาที่ หกพันหนึ่งร้อยสิบสี่ สี่สิบสี่ core ให้แรมมา สิบสอง กิก จี ดี ดี อาร์ เจ็ด bandwidth อยู่ที่ เก้าสิบสอง บิตครับ นี่ทุกอย่างก็จะประมาณนี้เลยนะผม สเปคความแรงของเฮียแกเนี่ยก็จะอยู่ราวๆ ต่ำกว่า สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันไม่ได้แรงกว่า สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super นะ แพ้ สามศูนย์แปดศูนย์ Ti นะครับ อื้อหือ พลังดิบนี่คือไม่ค่อยแย่เท่าไหร่นะ มันก็ต่างกันแบบ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผม นี่ครับ Power Supply ต้องการ หกร้อย วัตต์นะ ถือว่ากินไฟน้อยมากนะครับผม ทุกอย่างตัวเลขอะไรเนี่ยก็ไม่ได้ดูดีอะไรเพิ่มขึ้นมามากเท่าไหร่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆเนาะทุกคน และเดี๋ยวเราลองมาดูประสิทธิภาพการเล่นเกมจากช่อง Digital Foundry กันฮะ ช่องนี้เป็นช่องที่ผมแนะนำให้ทุกคนลองดูมากเลยนะครับ สำหรับใครที่ฝึกภาษาอังกฤษแล้วก็ใครที่ไม่จำเป็นที่จะต้องเก่งภาษาอังกฤษก็ได้นะ เพราะช่องนี้เนี่ยเขามี interface ที่น่าดูมากนะครับ แล้วก็มันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ภาษาในการคุยเลย อ่ะไปเราลองไปดูกันก่อนครับผม สำหรับ Performance เนาะ
And with the fifty seventy, those oddities present as an actual gen.
โอ้โห ทุกคนครับ Avatar Frontier Pandora หนึ่งพันแปดสิบ พี อยู่ที่ประมาณ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผม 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 ผมตกใจนิดนึง คือผมนึกว่าไอ้ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super อ่ะ มันจะเป็นเลขที่อยู่บนสุดนะ แบบเรียงกันมาอะไรประมาณนี้เนาะ หนึ่งพันแปดสิบ พี คือไม่ได้แรงกว่า สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super นะครับ ต่อไปเกม Dying Light ทุกคน frame rate ประมาณ ห้าสิบ เฟรมใน หนึ่งพันสี่สิบ สี่ร้อยสี่สิบ พี นะผม หรือว่า สอง เค นะ อื้อหือ เล่น สอง เค ไม่ถึง หกสิบ เฟรมอะครับ แม่งจะซื้อมาทำไมวะเนี่ยผมงง แต่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นี่ถามว่ารับจบจริงไหมก็ต้องรับจบจริงนะครับ แต่ลองลองดูราคาเขานิดนึงนะ เจ็ดศูนย์ Ti ราคาไทย อุ๊ย ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เขียนผิด เขียนผิด ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ธรรมดาครับ ราคา สองหมื่นหนึ่งพัน เล่นได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ทุกคน ทุกคนว่าคุ้มไหมครับ ไปเดี๋ยวลองกลับไปดูกันต่อเลยว่าเผื่อมันมีอะไรเด็ดๆบ้างครับ อันนี้เมื่อเทียบกับ AMD นะ โอ้โห บอกเลยครับ ไม่ต้องไปเทียบ เพราะว่าการ์ดจอรุ่นนี้มันเน่าจริงของ NVIDIA ลองดูดิเขาจะพูดว่าไงวะ
Meanwhile, pay a fifty dollar premium and you get an A M D G P U that is basically as potent as the much more expensive fifty seventy Ti.
โอ้โหพูดเสียหายเลยครับผม
So if you're watching this review on day one, the day I posted it, you'll probably know that ninety seventy and ninety seventy X T are embargoed until
แรมก็เยอะกว่า พลังดิบก็แรงกว่า เทคโนโลยี frame gen ก็มีเหมือนกัน โอ้โห แต่ แต่ แต่เราเราไม่ได้มาโฟกัสเรื่องการดิส
tomorrow, so we can't talk
ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เพราะฉะนั้นไปต่อ
about numbers there.
ฮะ เฮียแกก็ ย้ำจังเลยวะ
one hundred forty-four CUDA cores with the
ไปเราลองไปดูกับในส่วนของ Performance Gaming กันเลยครับ การ์ดจอตัวนี้เนี่ย ผมไม่แนะนำให้ใครก็ตามซื้อนะครับ ถ้าจะซื้อของ NVIDIA ตอนนี้ไปซื้อรุ่นสูงๆไปเลยดีกว่านะ อย่างเช่น ห้าศูนย์แปดศูนย์ Super รอไปสักหน่อยหนึ่งนะ เพราะเจนตอนนี้คือเหมือนกับว่า NVIDIA แกแบบได้ใจไปหน่อยนะ ก็เลยปล่อยอะไรที่มันไม่ค่อย ไม่ค่อยสมควรออกไปนะครับ นี่ ดูแบบ สี่พันสี่สิบ พี ทุกคน ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ อยู่บนสุดนะครับ โอ้โห แต่จะว่าไปมันแรงกว่า สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super แล้วนะตอนนี้ กินไฟแรงกว่า กินไฟเยอะกว่านิดนึงนะครับ เจ็ดสิบ เฟรม เฮ้ย ทำไมเขาต้องใช้ เอฟ เอส อาร์ วะ ทำไมเขาไม่ใช้ ดี แอล เอส วะ โอ้โห แต่ถ้าเกิด Overclock ได้ประมาณแบบ เก้าสิบห้า เฟรม เฮ้ย ได้ ร้อย เฟรมในเกม Black Myth Wukong นะเนี่ย แบบ สอง เค ได้ ร้อย เฟรม เฮ้ย เอาจริงๆผมว่าแอบดีแล้ว อันเนี้ย พูดตรงๆเลย แต่แรมมันก็ยัง limit อยู่ดีครับ โอ้โห กินไฟก็ไม่ค่อยเยอะนะ ถ้าพูดกันตามตรงเล่นได้ ร้อย เฟรมแบบนี้ครับ สอง เค สอง เค ได้ สี่สิบ เฟรม อันนี้ผมว่าไม่ไหวนะ ต้องเล่น หนึ่งพันแปดสิบ พี จริงๆ เพราะว่า สี่สิบ เฟรมเนี่ย มันใช้ frame gen ดันไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันยังไม่ได้เปิด เออ มันยังไม่ได้เปิด ดี แอล เอส ทุกคน ถ้าเปิดนี้ผมว่าอาจจะ แปดสิบ เฟรม เก้าสิบ เฟรมได้นะ อื้อหือ คือถ้าเกิดเปิด ดี แอล เอส เล่น สอง เค เนี่ย ผมบอกเลยว่าเฟรมน่าจะไปไกลมากนะครับ เว้ย เอาจริงๆก็ไม่แย่นะ สองหมื่น แบบนี้ โอ้โห สอง เค แบบ ร้อย เฟรม แบบไม่เปิด ไม่เปิดอะไรเลยอะ เอาจริงคือถามว่ามันห่วยไหม ผมดูไปดูมาเนี่ย ผมว่ามันไม่ห่วยแล้วนะครับ แต่สิ่งที่มันห่วยคือการเพิ่มความแรงจากรุ่นที่แล้วนี่แหละ รุ่นที่แล้วเขาทำไม่ดีครับ พอมันทำไม่ดีเท่ารุ่นที่แล้ว มันก็เลยอาจจะดูเหมือนกับว่ามันไม่คุ้มนิดนึงนะ แต่ถามว่ามันคุ้มไหม พูดตรงๆนะ อย่างไงมันก็คุ้มครับทุกคน คือมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันคุ้มอยู่แล้วตั้งแต่มันอัปเกรดมานะครับ ถ้าเกิดราคามันเท่ากันจริงๆ แล้วก็ขายในแบบ เอ็ม เอส อาร์ พี ราคาจริงๆครับ ที่ NVIDIA ตั้งไม่ใช่ว่าของขาดหรือว่าเอาไปตั้งกัน ห้าหมื่น หกหมื่น ก็ถือว่าไม่คุ้มจริงๆแหละ แต่ยังไงมันก็คุ้มครับ เพราะราคาเท่ากันแรงกว่าใครจะไปซื้อรุ่นเก่าแล้วครับ ถ้ามันมีทั้งคู่อะเนาะ อืม เราก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ย ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ โอ ซี นี่ก็ไม่แย่เลยนะ คือผมว่าเอาตรงๆไหม เล่น เล่น โฟร์ทีนโฟร์ตี้ พี บวก ดี แอล เอส เนี่ย ยังไงก็ได้ทุกเกมนะ แต่คุณจะเอา สองหมื่น บาทไปเล่น โฟร์ทีนโฟร์ตี้ พี ไหมล่ะ ก็ต้องดูด้วยนะผม สองหมื่น นี่มันก็ถามว่าถูกไหม ผมบอกเลยว่า มันไม่ถูกเลยอะ เออ สำหรับคนที่มี สามศูนย์แปดศูนย์ ในราคา สองหมื่น กว่าเนาะ มันแบบรู้สึกแพงมากเลย แล้วมันเล่นได้แค่แบบ เท็นเอทตี้ พี โฟร์ทีนโฟร์ตี้ พี แบบนี้ คือมันเป็นอะไรที่แย่มากครับ ความแรงมันก็แรงไม่เท่า เจ็ดพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ที เนาะ ดูดิ มันดูเหมือนกับว่ามันไม่แรงเท่าอันไหนเลยครับ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super มันก็ไม่ได้แรงเท่านะทุกคน คือ พอเทียบแล้วมันน่าเกลียดเว้ย ถ้าพูดกันตามตรงอะ แต่ถ้าไม่เทียบแล้วเราเล่นเงียบๆไปก็ สองหมื่นหนึ่ง สองหมื่นห้า เว้ย สองหมื่นแปด อะไรประมาณเนี้ย ก็เล่นไปครับ ไม่ต้องคุยกับใครนะ ก็ถือว่ามันไม่แย่นะครับ ถ้าเรามีจอของเราอะ เออ ถ้าเกมสมัยนี้เขาก็ใช้ ดี แอล เอส กันหมดแล้ว เฟรมมันก็ต้องขึ้นไปกันหมดแล้วครับ เนี่ย แต่มันน่าพอใจหรือเปล่าล่ะ ก็ให้ดูเอานะครับ นี่ดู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 เพิ่ม เพิ่ม frame rate จาก สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super ไปแบบ หนึ่ง เฟรม สอง เฟรมอะ โอ้โห มันก็แบบว่า พูดว่าไงดีครับ จี พี ยู มัน gen นี้มันซ้ำๆเดิมๆเนาะ มันเหมือนกับว่ามันไม่อัพเลยครับ แต่มันใส่พวกแบบอะไรแปลกๆมาให้เนาะ อย่างเช่น Multi Frame Gen อย่างเงี้ย แต่ AMD เขาเปลี่ยนสถาปัตยกรรมใหม่หมดเลยนะครับ มันก็เลยดูน่าลุ้นกว่าเนาะ เพราะฉะนั้น gen นี้ของ NVIDIA ผมว่าเราอย่าไปคุยถึงเลยดีกว่าเนาะ เนี่ยมันไม่มีอะไรให้ดูแล้ว เอาจริงๆคือถามว่าเราจะดูไปทำไมครับ แบบแรงกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย คือคุณไม่ต้องดูหรอกแรงกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกเกม แล้วบวก Multi Frame Gen มาคือมัน มันไม่ได้บวกอย่างอื่นเลยครับ ดี แอล เอส สี่ มันก็มีแค่ มันก็เหมือนกันหมด มันก็เปิดได้ทุกอัน คือเราไม่จำเป็นต้องพูดถึงเลยครับว่าแรงกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณจะดูทำไม ต่อให้คนตาบอดเขายัง ต่อให้คนตาบอดข้างหนึ่งเขายังดูออกเลยครับว่ามันแทบไม่ต่างกันเลยนะ เออ เอ้ย ไม่ใช่ดิ มันไม่ใช่แบบนั้นนี่ มันต้องพูดยังไงวะ ต่อให้คนตาไม่บอดเนี่ยมาดูมันก็ยังแยกไม่ออกนะครับทุกคน ว่าไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะแรงขึ้นไหมนะ แบบหลักหนึ่งเฟรม สองเฟรมอะทุกคน เออ ผมพยายามที่จะรู้สึกดีกับมันแล้วนะ แต่เอาตรงๆเลยคือพอเขาเอามาเทียบกับอันอื่นอะเรารู้ได้เลยครับว่ามันแย่มากนะ แบบ เจ็ดพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ที อย่างเงี้ย คือ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ที แม่งจะแรงพอๆกับ เจ็ดพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ที เว้ย แล้วทำไมเราต้องมาซื้อ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ที่มันน้อยแรงน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันดูเหมือนกับว่ามันไม่มีอะไรแล้วอะ เจเนอเรชันนี้นะ ลองดูราคา calculation นี่หรือว่าความคุ้มค่าต่อราคาครับ ว่ามันจะได้ประมาณไหนนะ นี่ทุกคนครับ ยู เอส ดี per frame นี่ก็คือราคาต่อหนึ่งเหรียญกับ frame rate ที่เราจะได้รับนะครับ สมมุติเราจ่ายหนึ่งเหรียญเนี่ย เราจะได้รับ เก้าสิบ เอฟ พี เอส นะ อะไรประมาณนี้ทุกคนมันก็จะยิ่งได้น้อยเนี่ย ก็แสดงว่ามันยิ่งไม่คุ้มนะครับ ยิ่งยิ่งหนึ่งเหรียญแล้วแล้วได้เยอะเนี่ย แสดงว่าคุ้ม เราก็จะเห็นได้เลยนะว่าไอ้รุ่นใหม่ๆมาเนี่ย คือมันดูไม่คุ้มเลยครับ เนี่ยเห็นไหม ไม่คุ้มเลยครับ ยิ่งแพงมันก็ยิ่งดูไม่คุ้มนะ แต่ไอ้รุ่นนี้มันไม่คุ้มสุดเลยได้ยังไงผมก็ไม่แน่ใจนะครับ โอ้โห คือถ้าเกิดใครอยากซื้อ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ มา เอามาเล่น Marvel Rivals เอามาเล่นเกมแบบ ถ้าเกิดจะเล่นเกม สาม เอ ก็ไปเล่น หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือว่าไปเล่น หนึ่งพันสี่สิบ พี แบบ ดี แอล เอส Performance อันนี้ผมดูจากทรงเลยนะ แต่บ้านผมใช้ทีวี โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะ ผมไม่ซื้อแน่นะตัวนี้มันแบบ แรมมัน สิบสอง กิกอะทุกคนซื้อมาทำไมวะ ซื้อมาคิดเลขเหรอ แรม สิบสอง กิกนี่ผมพูดตรงๆเลยครับ เดือนสองเดือนแม่งก็ตกยุคแล้วนะ อันนี้หยอกๆ แต่คือไม่กี่วันไม่กี่เดือนมันก็ตกยุคแล้วครับ ไอ้แรม สิบสอง กิกเนี่ย คือ สามศูนย์แปดศูนย์ ผมแรม สิบ กิกเว้ย ผมว่าอนาถพอแล้วนะ ไอ้นี่แรม สิบสอง กิกเพิ่มมา สอง กิกอะครับ อย่าเพิ่มเลยครับผม หืม อุบาทมาก ก็ไม่มีอะไรให้ดูแล้วเนาะ สำหรับการ์ดจอ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ครับ ความรู้สึกส่วนตัวผมนะครับ ก็ให้ไป สี่เต็มสิบ เนาะ มันแย่หรือเปล่า มันไม่แย่เลยครับ การที่มันจะแย่ได้ก็เพราะว่าไอ้สิ่งรอบข้างนี่แหละ ทุกคนนึกออกไหม พอเอามาเทียบกับอันอื่นปุ๊บ อันนี้แบบห่วยเลยครับ แต่ถ้าเกิดไม่เทียบถามว่ามัน สองหมื่น เอามาเล่นเกม สอง เค แบบ ห้าสิบ เฟรม ก็ได้แหละ คือมันมี ดี แอล เอส อะไรมาแล้วไง เราก็พยายามที่จะหาสิ่งที่มันช่วยให้เกมเราเล่นดีลื่นขึ้นสุดมากกว่านะครับ ก็ประมาณนี้แหละคลิปนี้ทุกคนลาไปก่อนครับ ชัตเตอร์เล่นเกม